ไล่ทีละห้องเลยพี่
ไม่ใช่
นี่แหละห้องที่ผ้าผูกเชือกไว้
ห้องที่บอก นี่เหรอ
นั่นแหละ เดี๋ยว
ฮะ
มีคนเปล่า เหมือนมีคนเลยร่องรอยข้างในอ่ะ
เดี๋ยวบอกก่อน ห้องนี้เป็นห้องล่าสุดนะคะที่เพิ่งเกิดคดีนะคะ ไม่นานมานี้นะคะที่บอกว่า อ่าสองผัวเมียนะคะสองสามีภรรยานะคะเสียชีวิตในห้องนี้นะคะ รอบที่แล้วมามันเปิดไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเหมือนล็อกจากข้างในแต่ตอนนี้รอบเนี้ย ทำไมมันเปิดแบบเนี้ย ห้องนี้หรือเปล่าหรือห้องนี้วะแม่
ห้องที่มีประตูนี่แหละพี่
แต่ห้องนี้มีของด้วย
เออ มันเป็นลักษณะร่องรอยเหมือนมีคนจริงๆนะ เพราะว่ามันมีเศษจงเศษจาน ใช่ป่ะ
ใช่
เหมือนมีคนอยู่จริง
ไม่ไม่แต่ไม่มีแล้วพี่เขาบอก แต่คราวที่แล้วมันอยู่ชั้นนี้แหละแต่ไม่รู้ห้องไหนไงที่บอกว่าที่เพิ่งมี เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
เสียงกระซิบเท้า แบต TikTok ใกล้จะหมดแล้ว เหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้ห้องไหนวะ
นะครับทาง
ห้องนี้เหรอ
TikTok ใครที่อยากดู นะครับตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะย้ายมาที่แอปฟ้านะครับ
สวัสดีค่ะ
ราตรีสิบสามด่วนๆเลย
มาเปิดตรงนี้เดี๋ยวพี่จะเปิดประตูให้ มายืนทางนี้ดิ เปิดประตูจะได้เห็น ไม่รู้ห้องนี้หรือเปล่านะ
เนี่ยดูสิ
น่าจะห้องนี้แหละ
ลุงบอยมาครับมาครับ เดินเสร็จแล้วครับผม
ของยังใหม่อยู่เลยนะเว้ย
ใช่ไงพี่
ห้องนี้แน่เหรอ
พี่ลองลองวอถามเขาดูไหม
พี่แบงค์ดูไลฟ์อยู่ป่ะพี่
พี่ครับพี่
ห้องไหนพี่ที่บอกว่า สามีภรรยาเสียชีวิตอ่ะ
อยู่ห้องชั้นสองครับลงมาแล้วอยู่ขวามือพี่
ห้องนู้นเหรอ
ลงมาแล้วอยู่ขวามือ
พี่ดูไลฟ์ว่ะใช่ห้องนี้ไหมอ่ะ
หึ
กลัวสักครู่ครับครับ
เฮ้ย
อะไรวะ อันนี้ลง ถึงอะไรวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮีย ลม ลม
เฮ้ยมันไม่หยุด มีคนไหม
ไม่มี
เตะเลยพี่เตะเลย เตะแม่งเลย ไอ้เชี่ย เฮ้ย
แม่งสู้เหี้ย กั้นแม่งเลยสัส มึงก็ตกใจ
นี่นะมีคนบอกว่ามีคนเปิดปิดข้างในผมให้ดูนะครับไม่มี
เมื่อกี้เปิดมารอบนึงแล้ว
ไม่มีคน ไม่มีคนแน่นอน
มีพี่แค่สองคนไม่มีไม่มีใครอยู่อ่ะหมุนเลย
เออ
แล้วเมื่อกี้ก็ยืนอยู่
เนี่ยตรงนี้มันเป็นกำแพง
ลม
ไอ้นั่นคืออะไรโมบายเหรอ
เฮ้ย มันไม่น่าจะมีเสียงนะ
ใช่ปะ
พี่เพิ่งเห็นเนี่ยตอนแรกที่ได้ยินเสียงกิ้งกิ้งกิ้งแต่ข้างบนอะแต่หาทุกห้องไม่มีเอ้าเสือกมีห้องนี้ แต่มันก็ไม่มีเสียง
เฮ้ยพี่ดูนี่
ฮะ
เนี่ย
อะไร
มีรูปอยู่
รูปอะไร
ไม่รู้ว่ารูปผู้เสีย
มีรองเท้า
ไอ้เหี้ยมือมือกูสั่นเลยพี่เฮ้ย
มึงก็ร้องซะ
ไอ้เหี้ยมันตกใจมันตกใจ
ลง กูยังไม่ตกใจเลยกูตกใจมึงนี่แหละ ลง อ่ะจะมาดูว่ามีคนอ่ะมาดูเลย
โอเคครับ
อ่ะมาให้ดูเลยมีคนไหม เนี่ยไม่มีในนี้ก็ไม่มีเข้าไปดูเลย
ไอ้เหี้ยแล้วมันปิดโคตรดังเลย ใช่ไหมพอปิดเสร็จแล้วมันปิดเปิดปิดเปิดอยู่ข้างในเว้ย
เนี่ยไม่มีอ่ะในนี้อ่ะแม็กเปิดดิมันมีตุ๊กแกบอกเปิดให้ดูคนก็อยู่ในนี้ไม่มี ไม่มีอะไรก็ไม่รู้
หืมหืม กลิ่นเหี้ยอะไรวะ
มีที่ไหนล่ะ ลม เนี่ยพี่เอานี่กั้นไปแล้วเนี่ยเห็นไหม พี่ว่าลม
เออมือสั่นจริงมือสั่นจริงไอ้เหี้ยปิดโคตรดังอ่ะ เฮ้ยแต่มันแปลกว่ะพี่มันมีข้าวของเหมือน แล้วมันยังไม่เก่าด้วย
ใช่ไง
หึ
อะไรวะ เสียงอะไรวะแม็กได้ยินปะ เสียงมันอื้อ เสียงอะไรวะ ห้องนี้ก็มีแต่ว่าแบบเนี่ยกวาดมาไว้ฝั่งนี้หมดไหม
มึงแน่จริงมึงปิดอีกทีนึงเด
ปิดไม่ได้พี่เอานั่นกั้นแล้ว
ฮะไม่แน่หรอกพี่ อะไรก็เกิดขึ้นได้
แล้วมึงจะมายืนติดกูทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตกใจยิบหาย
กล้องมันชนกันอยู่
แม่งลมจะแดกแล้วกูอ่ะ
ตรงนี้คือลงไปแล้วมันจะเป็นกอง